สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวปีชวดนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักของคนปีชวดนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่ให้กับคนปีชวดนะคะ ว่ามี เรื่องอะไรจะเกิดขึ้นบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คนปีชวดนะคะ คนปีชวดท่านได้ไพ่หนึ่งเหรียญ Lover ถ้าใครโสดอยู่เนี่ยแปลว่าความรักใหม่ๆจะ เข้ามาเลยนะคะ แล้วก็สี่ไม้ The Emperor บางท่านก็อาจมีคุยกับ คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือคนละจังหวัด คนละเชื้อชาติศาสนา แต่คนนี้เข้ามา มีแนวโน้มว่าจะอายุมากกว่าท่านนะ อายุมากกว่าแน่นอนเลยค่ะ ยิ่งมีไพ่พระสังฆราช แต่คนเนี้ยนะคะเป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะคะ ดูหลังไพ่ด้วยนะคะ แน่นอนเลยค่ะดีมาก สำหรับคนปีชวดนะคะ บอกเลยว่าเดือนเนี้ยนะ ถ้าใครที่ คบหากันมานานจะ แบบว่าจะเปิดตัวเลย จะเปิดตัวไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ไพ่พระสังฆราชนะ การขอมั่นหมายแต่งงานนะคะไพ่หกเหรียญใบนี้จะเป็นเรื่องของกฎหมายก็คือถูกต้องตามกฎหมายบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบ แต่งงานสี่ไม้เท้าเป็นครอบครัวและจดทะเบียนสมรสก็ได้นะ มีใครที่คบหามานานมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นสูงมากต้องเปิดตัวแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นคู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมีนะคะ Lover กับสี่ไม้อยู่ด้วยกันนะ คู่อยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวยอีกต่างหากไพ่หนึ่งเหรียญและ The Emperor กับราชินีถ้วยก็จะเป็นแบบคู่ที่เหมาะเจาะแล้วเขาก็ ดูแล support ชาวปีชวดเป็นอย่างดีเลยนะคะ แต่ถ้าคนปีชวดเป็นผู้ชาย หรือท่านเป็นเพศที่สามก็ปรับเข้ากับดวงของท่านด้วยนะ ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับท่านแล้วคนคนนี้ นะคะ นอกจากจะบอกว่าเป็นคู่สร้างคู่สมแล้วเนี่ย อาจารย์มองท่านเป็นคู่ ในแง่ที่แบบ มีคุณธรรมสูงอ่ะ ทั้งท่านและเขาอ่ะ เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่ามีศีลเสมอกันนะไพ่พระขึ้นมาไพ่พระสังฆราช ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากคนนี้ท่านเลือกแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนคนโสดก็มีเกณฑ์มีคนดีๆเข้ามาแบบนี้นะคะมีคนที่จะถูกใจอาจจะเป็นคนชาวราศี ที่จะมีนะคะ ก็คือชาวราศี เมถุนนะคะ แล้วก็ราศีเมษ ราศีพฤษภก็ได้ หรือเป็นชาวธาตุน้ำธาตุไฟ เนี่ยเข้ามาได้นะคะ แล้วหลังไพ่เป็นสามเหรียญ คนคนนี้ช่วยเหลือเกื้อกูลท่านดี แล้วขยันขันแข็งขยันทำงานนะคะเป็นคนสายเปย์ก็ว่าได้ เป็นคนเก่งมีพรสวรรค์ สรุปแล้ว perfect มากๆเลยนะคะ ที่ท่านจะเจอนะคะ อาจารย์ขอปิดด้วยไพ่ Romance Angel ให้ชาวปีชวดนะคะ ความรักของท่านนะคะ กับคนคนนี้แนวโน้มจะเป็นยังไง Keep open mind give your relationship a chance นะคะ ความรักของท่านนะคะจะเป็นพลังงานที่ดีมาก มีอะไรก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยปรึกษาหารือกันมีความในใจอะไรก็จะไม่เก็บงำเอาไว้แต่จะเปิดตาเปิดใจคุยกันเลย แสดงความรู้สึกต่อกันแบบเปิดเผยมากนะคะมีความรักที่จะแสดงความรักแบบโอบกอดอะไรก็คือจะไม่ เขาเรียกว่าไม่เก็บอาการ รู้สึกอย่างไรก็เขาก็จะแสดงกับท่านแบบนั้นเลยถือว่าดีมากมายเลยนะคะ นี่ก็คือขอโทษนะคะอาจารย์เลื่อนกล้องนิดนึง นี่นะคะโอเคค่ะก็ประมาณนี้ก็ขอให้ชาวปีชวดและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจงสมหวังในรักเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะและท่านก็สามารถที่จะไปขอพรเพื่อเสริมความรักของท่านมากๆได้ที่พระตรีละมูติก็ได้ที่ไพ่ The Lover นะคะก็จะปังมากๆแล้วก็รัชกาลที่5ค่ะ สมเด็จพระปิยมหาราชเนี่ยจะเสริมในเรื่องของเงินโชคลาภให้ท่านอีกต่างหากนะคะซึ่งพลังงานดวงของท่านมีเรื่องของโชคลาภลอยเข้ามาได้ด้วยเพราะมีไพ่1เหรียญขึ้นมานั่นเองนะคะซึ่งพลังงานในดวงของท่านเนี่ย นะคะ164นะคะปังมากเลย164นะคะแล้วก็51นะคะปังมากเลยค่ะโอเคค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ